คำว่าผิวสีอะมันคือคำเหยียดเราต้องเรียกเขาว่าคนผิวดำ
คนผิวดำเหรอก็คนผิวสีก็เล่นเก่งไงโ
อ๋อ
คนผิวดำ
เอาแล้วออก
อ้โหแล้ว
ก็คนผิว
ด่านเข่าด้วย
โอ้โหแย่แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
มันคือไมเคิล
โอ้โหลมไม้เอง
ขั้นหนึ่งไป
ลมไม้ ลมไม้เองของกู
คือ มึงก็บอกตำแหน่งมา
ไอเบน
โอ้โห
มึงก็บอกลองตีจุดละตีจุดกูก็รู้แล้ว
ไอเต๋
นี่ไงกูอยู่ตรงนี้นะขั้นเกมนะไอ้ก๊อฟ
นะว่า ไอเจมึง
ลูคั
ว่าไง
มาปั่น
สเขาบอกฝากสวัสดีมึง
เออสวัสดีลูคัส
มาปั่นดิมาปั่นดิมาปั่นดิ
เฮ้ยไอ้เบนซ์มาเล่นแล้วน้องๆ
อายุ37หน่วยเว้ย
เออเขาบอกเขาดูกับพ่อเขาอะ
เออเขาเข้ามาเล่นกับกูเมื่อวานไอเบน
เย็นเช่
เฮ้ยเฮียมาไล่สัตว์
ขั้นหนึ่ง เฮ้ย
ไมเคิลขั้นหนึ่งนั้นไง
ไมเคิลเฮ้ยมันเก็บแมงมุมหรือเปล่าไอเจมึงระวังนะ
ไม่เก็บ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 
แย่
<laughs> สบายแล้วมันไม่
มึงไปปั่น
ไล่
เก็บมัน
ดิ
กูไล่กูไล่กูไล่กู
แสดงว่ามันเห็นเราแล้วแหละไอ้ก๊อฟ
ไม่เก็บ
มันไม่เห็นหรอกมันแกล้งเห็น
อ้าวทั้งวันนะนี่
ไอ้เบนซ์มึงบอกตำแหน่งด้วยนะแจ้งตำแหน่งด้วยนะ
เรียบร้อยไมเคิลขั้นหนึ่ง
กูอยู่ซาวโปโร
แคนดี้แมนจะเข้าไหม
ซาวโปโรกูอยู่ซาวโปโร
น่าจะมาครับ
ซัปโปโร กูอยู่โอซาก้า
ฆาตกรที่เป็นหนังแบบ
ได้เลย
slasher นี่ยังไม่มาแค่แคนดี้แมนหรือเปล่า
ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้วมันขั้นหนึ่ง <laughs> มันกลับไปที่เครื่องพี่เอกกลับไปที่เครื่อง
ไอเจลองมาเอาแมงมุม
กูเห็นแล้ว
ไอเจมึงกลัวเหรอ
เอาแล้วมึงหามุมเหรอ
มีลิ้นบอก มึงหามุม
เฮ้ยตีสั้นด้วยตีสั้นด้วย
อ่ะ เอาไหนมึงย่อไหนมึงย่อไหนอ่ะมึงเลือกเลย
เอามุมนี้เอามุมนี้เอามุมนี้มุมนี้
โอเค
กูมองหลังมึงมองหน้า
เฮ้ยมันทิ้งไปแล้วนะพวกมึงสองคนมันทิ้งไปแล้วนะ
เฮ้ยมันทิ้งมันทิ้งมันทิ้งเฮ้ยมันไปนะมันน่าจะไปนะเมื่อกี้มันสูบใหญ่เลยไอ้เบนซ์เดี๋ยวกูต้น
ไอเจมึงบอก ไอเจเอ้ยเจ
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมันมา
ทางให้เบนซ์
มันมาเจมันมาเจมันมา
หลังมึงไอ้ก๊อฟหลังมึงไอ้ก๊อฟ
กระโดดมาสิถ้ามันจำเป็นอ่ะ
นี่ยังไงเฮ้ย
อุ้ยตีกูโดนตีกูโดน
เฮียมันไล่เราสองคนไม่โดนตีไอ้นั่นสองไอ้สองคนนั้นโดนตีละ
ไม่มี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 
กูกากกูกาก
กูกาก
จุกอยู่นะผู้ใหญ่จุกอยู่นะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ก๊อฟมาไล่มึงอยู่ไหม
มีรูนไหมเนี่ย
ไม่มี
มาไล่กูอยู่
โอเคครับโอเคครับ
ไอ้ก๊อ ฟดิเกก๊อฟเล่นรอบนี้ดิรอบนี้รอบนี้ เฮ้ยมันส่องไอ้ก๊อฟใหญ่มันอยู่ในนี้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 
ไม่ไปไหนแล้ววะ
เครื่องตรงกลางนะเครื่องตรงกลางมาได้นะ
ไอ้ก๊อฟมึงย้อนกลับมาหาพวกกูก๊อฟ
ไอ้มันทิ้งไปแล้วนะไอ้ก๊อฟ
กูอยู่ไกลมาก กู
กูวิ่ง
มันไปไหนอะ
มาปั่นกูมาปั่นเครื่องตรงนี้มีที่วนอยู่เหมือนกันกูมาปั่นกูมาปั่น
หาไอ้ก๊อฟ
กูฟัดกับมันได้กูฟัดกับมันได้ไม่เท่าไหร่ตอนนี้
เดี๋ยวกูวิ่งมาหาก๊อฟก่อนเดี๋ยวกูวิ่งมาหาก๊อฟก่อน
อะไรอยู่กับมึงเหรออาจารย์เจ
กูฟัดกับมันได้นะ
ไม่ได้อยู่กับกูนะตอนเนี้ย
อาจารย์เจมึงเลิกโมดิมึงฟันไฟไอ้สัตว์
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟกูมาหามึงก๊อฟ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีที่ปั่นแล้วก็มีที่วนด้วยเห็นปะ
กูอยู่กู
เออ
โอเค
กูอยู่ให้
ไอเจมึง
อยู่กู
มึงแจ้งจุดดิมึงแจ้งจุดดิมึงอยู่ไหนั
แมงมุมปะ ม นแมงมุมปะน่ะไอเจ
อยู่ตอนนี้จุด 32
ขอบคุณครับ gift sub หนึ่ง
โอเค
gift sub ขอบคุณครับ
มึงก็มาดิวะ
เฮ้ยนี่พยาบาลใครอะ
มึงก็มาดิวะ
มาตีของตกกันแล้วของกู
ตีของตก
ไอ้เหี้ยมันเอาเข็มแดงมาด้วยอาจารย์เจไอ้เหี้ยก็เอาเข็มแดง
ทำไม ทำไมมันเอาเซตตีของตกเหรอมันเล่นไมเคิลอะไรเนี่ย
ไอ้ก๊อฟข้างหลังเสียง
มันไล่มึงอยู่ปะเนี่ย
ไอ้ก๊อฟข้างหลังเสียงอีกาบิน
อยู่กูมันแอบมองกูอยู่แอบมองกูอยู่
เฮ้ยอยู่กับกูแล้วอยู่กับกูแล้วอยู่กับกูแล้ว
อะไรนะพี่
โอเคโอเคโอเค
อะไรนะ
มันจะไม่แอบมองกูอยู่นะจ๊ะไม่ได้นะ
ข้างหลังมึงเมื่อกี้อีกเสียงอีกามันบินกูนึกว่ามันจะมาข้างหลังมึง
อะไรมึงทำอะไรกูเห็นเพื่อน
อยู่กับอาจารย์เจอยู่กับอาจารย์เจอยู่กับอาจารย์เจ
ปั่นอยู่เครื่องแรกนะปั่นอยู่เครื่องแรกตรงกลางนะ
ทิ้ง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 ไปตรงกลางไปตรงกลางอาจารย์เจไปตรงกลาง
เอามาดิมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
ว่ามันมีโนวันไว้ รอบเนี้ย ว่ามันมีโนวันแน่เลย
ก็ให้มันมานะให้มันมานะ
ไล่ไล่นะไล่นะไล่นะมันไล่นะ ไอาจารย์เจมึงเขี่ยตูดไอเจฟโชว์ดิคนดูอะตอนเหมือนที่มึงส่งให้
ไม่เคยเขี่ยครับไม่เคยเขี่ยนะไม่มีนะไม่มีนะ
ไอสัตว์เอ้ยกู stream ไม่ได้เท่านั้นแหละนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย ไม่เคยมีไอ้เบนซ์เขี่ยขี้โม้นะ
เอ้าไอ้จะโดนไม่แค่หนึ่งตี
ไอ้กูถอนโทเทมถอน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 
ไม่เคยเขี่ย
เดี๋ยวทุกคนรอดูช่องที่ช่องผมนะครับเดี๋ยวผม
ไม่เคยเขี่ย เจมนะ
stream นะ
ไอ้ก๊อฟ
อุ้ยเหี้ยพี่เอกระวังนะระวังนะ
เมื่อผม stream ได้นะ
กูเห็น
ไม่มี
อาจารย์
แล้วกูเห็นกู
นะไม่มีนะ
เจมันเขี่ย
เห็นกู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 เห็น
เกียร์ตรงเกียร์
พี่เอกแบบ
มึงอย่า
มันเดินเข้า
พี่เอกแล้ว
จังไรมาก
เขี่ยตูดหมานะ
มาหากู
นะไอ้เบนซ์ไม่มีนะ
อาจารย์เจเขี่ยตูดหมานะแล้วบอกว่าหมาชอบ
ไม่ใช่ ไม่ได้นะไม่เคยเขี่ยตูดนะเขี่ยไข่มัน
อยู่กูอยู่กู
กูเขี่ยไข่มันนะไม่ใช่เขี่ยตูด
อยู่กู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 ยับยับยับอย่างเงี้ยยับอย่างเงี้ยยับยับยับ
มึงต้องเข้าใจให้ถูกนะไอ้เบนซ์
ถอนโทเทมนะ
ยับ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 
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กูอยู่กูเดินยืนใส่หน้าให้กูอยู่
อุ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อยู่ใครอยู่ใคร
อันนี้กูถอน
ทิ้งกูนะ
แจ้งจุด
กูถอนกูถอนที่สองนะโทเทม
อาจารย์เจมึงมาฮิวดิ
อยู่กูอยู่กู
ไอ้แน่ๆอยู่กูอยู่แล้วอยู่กูแล้วอยู่กูแล้วไล่กูไล่
ขอบคุณ 100 bit
มันหลายใจ
กูไล่กู
วันนี้วันเกิดผมอวยพรให้ผมหน่อย
นะมันหลายใจนะ
Happy Birthday นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
ไอ้เบนซ์อยู่กับมึงปะเนี่ย
อยู่กูไล่กูอยู่
ครับ ก็ร่ำรวยเงินทองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
โอเคโอเค เฮ้ยทำไมตรงนี้มันกระเด้งอ่ะ
นะครับ
โอ้ยโอ้โหตีอย่างไกลเลย
รวยๆเฮงๆครับผม
อ๋อโอเคมีหลุมอยู่ตรงนี้นะ
ขอบคุณ 100 bit ครับขอบคุณครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงในห้องรอบยาวๆอ่ะห้องตรวจอ่ะตรงเคาน์เตอร์อ่ะ
ในห้องรอบยาวๆ
ที่มันมีเก้าอี้วางกันเยอะอ่ะ
ห้องตรวจ ห้องตรวจเหรอ
ใช่
กลับ
ที่
ห้องตรวจ
ไปแล้วอาจารย์เจมันกลับไป
อันตรายว่ะ
ห้องตรวจภายในเหรอ
แล้วอาจารย์เจมันกลับไปแล้ว
ทุกคนตรงนี้อันตรายมากว่ะผมบอกเนี่ย
เอ๊ะ
นี่เหรอ
พันตรงเนี้ย
ไม่ใช่
นี่ไงห้องเก้าอี้เยอะๆนะ
กูหาโทเทมก่อนนะ
กูพังไปสองแล้วก๊อฟกูพังไปสอง
กูพังไปหนึ่ง
อะไรโนวันเหรอ
เดี๋ยวมีโนวัน
ผมพังไปหนึ่งเหมือนกันผมพังไปหนึ่งเหมือนกัน
มันอยู่ไหนวะมันอยู่กับใคร
มั่วแล้วนี่มั่วแล้ว
เนี่ยมันเดินอยู่แถวข้างหน้าเนี่ย
ไอเจ มึงพูดจริงหรือเปล่าว่าพังไปหนึ่ง
กูพังจริงๆพังไปหนึ่ง
มั่วแล้วอาจารย์เจมั่ว
เนี่ยมันเดินอยู่แถวข้างหน้าผมเนี่ย
มึงหาข้างบนดิไม่ใช่มันตีกูอยู่แถวกลางๆน่ะ กูวิ่งหาโทเทมอ่ะ ก็อยู่ข้างบนหรือเปล่า
เฮ้ย ว้าวเหี้ยตกใจเลยแต่กูหันไปมอง
<laughs> ไม่ได้แบบรัดกุมนะ
เฮ้ยกูด้วย
ไม่ได้แบบรัดกุม
ไม่มีว่ะกูหาอยู่
กูปั่นอยู่นะกูปั่นอยู่นะ
เฮ้ย มันจะขโมยกล่องพยาบาลกู
ไม่เจอแล้
พี่เอกมาตามอยู่ไหม
ไม่รู้มันอยู่ไหนไม่รู้
ว
อยู่กับผมอยู่กับผม
อยู่กับผม
ฉันเลยเลือกดื่มต่อ
อยู่ตรงไหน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 
ประตูฝั่งไหนวะที่กูยังไม่ได้ค้น
มันมาไล่เฉยๆอ่ะ
กูดูประตูฝั่งหนึ่งแล้วฝั่งหนึ่งไม่มีอ่ะ ฝั่งที่มันเป็นแผ่นยาวๆอ่ะ
อยู่กับใครวะ
ข้างนอกนี้หรือเปล่า
อยู่ไหนอาจารย์เจ
ไม่มีแล้ววะ
อะไรอยู่ไหน ก็นี่ไงปัด
มันอยู่ไหนผีอ่ะ
ไปข้างหลังมึงเมื่อกี้
อยู่ไหน
ผีอยู่นี่
จริงหรือเปล่า
ไม่จริงไม่จริงพูดเล่นนะ
ทำไมขาแมงมุมไม่ขึ้นนะ
พูดเล่นนะ
อาจารย์เจมึงดูดีๆนะกูโดนดึงหลังอะเนี่ย
โกหกนะมึงอะโกหกนะ
ดูให้ดูให้กูดูหันหลังให้
เหี้ยกล่องพยาบาลกูจะหมด
ไม่มีไม่มีข้างเอ้ยมาแล้วไอ้เบน
ไหนไอ้สัตว์
นี่ไงข้างหลังมึงไงไอ้สัส
มึงบอกช้าไปหรือเปล่า
เหี้ยอยู่กับกูอะไรกูอะไรกู
กูเห็นหน้าขาวๆโผล่มากูก็รีบบอกเลย
กูหาอยู่อันสุดท้ายนี่ ปั่นแล้วกันกูปั่น
ปั่นแล้วเนี่ยเครื่องนี้เสร็จแล้ว
ไล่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  ไล่จริงไล่จริงจังไล่จริงจังไล่จริงจัง
มันยังไม่ได้แขวนใครเลย โดนไปก่อนหนึ่งเคี้ยงแบบไม่มีอีโก้
หาไม่เจอ
What the fuck?
หาไม่เจอ
เดี๋ยวช่วยหานะ กลับนะ โอเคไหมครับนะ
พี่เอกปั่นอยู่หรือเปล่าพี่เอก
โอ้ยโอ้ย
กู เจ็บกูอยากฮิวอยู่ไหนกันน่ะกูไม่กล้าวิ่งมั่ว
มันอยู่กับไอ้เบนซ์ไงนี่ไงเจอกัน
นี่ไง
เจอแล้ว
อยู่กับกู
ก๊อฟ
แล้ว
หน้าประตูอยู่กูหน้าประตู
กูเจอโทเทมอันหนึ่งกูเจอโทเทมอันหนึ่งนะ
ก๊อฟฮิวกู
กูกำลังพังโทเทมนะ
เฮ้ยไล่สุดว่ะรอบนี้มันไล่สุดแล้วรอบนี้มันไล่สุดแล้ว
เท่ากับว่ากูพังไป 2 อันแล้วนะกูพังไป2
ตัวเทพหรอ
อันแล้วนะ
มึง
ครบแล้วงั้นครบแล้วงั้นครบแล้ว
เรื่องจริงหรือเปล่า
โอเค จริงๆกูไม่มึงล้อมึงเล่นแน่นอนเพื่อน
เป็นไง
เป็นไง
หัวใจจะวายนะ
โอ้ยเฮียกูเวียนหัวไอ้สัส
นี่ เป็นอะไร
ไม่ได้เล่นนาน
มึงไม่ได้เล่นนานนะ
เสียงน้องครับ
มึงมาดูกูหน้าประตูดิ
ไอเจมึงปั่นไฟ ไอเจมึงปั่นไฟ
กูปั่นไฟอยู่
มึงรู้จักวนลูปปะ
กูปั่นคนเดียวมา 2-3 เครื่องแล้วเนี่ย
เทนเน็ตอะ
ไม่เชื่อ
รอบไหนไอ้รอบู
มึงเคยด
เสือหน้าประตูไอ้เบนซ์ใช่ป่ะ
เออ มาดูดิมึงมาดูดิ
ไอ้ตรงไหนไอ้ตรงเคาน์เตอร์เหรอ
มึงเคยดูไอ้นี่ปะ เออ
ได้มันไล่ไม่จนหรอกถ้าไม่มีแมงมุมตรงนั้นยังไงก็ไล่ไม่จน
เย้ เย้แก ปั่นอยู่นะปั่นอยู่นะ
มัน
ถ้ากูดู
มันมันมึนมัน มันเงยหน้ามองฟ้าแล้ว
ว่ามันไม่ไหวเหรอ
เออมึงมาดูดิมึงมาดูดิ
ไม่เอาปั่นไฟก่อนนะจะมีชีวิตรอดต่อไป
ไมเคิลสายอะไรหรอ
สาย jump scare ครับผม
อันนี้ น่าจะสายวิทย์คณิตนะตัวนี้
สายวิทยุ
ไม่เอาแล้ว
ไม่ยืนยักหน้ายืนยักหน้ายืนยักหน้าว่ะ
ปั่นอยู่ตรงไหนกันวะ
กูปั่นโอ้โหกูปั่นคนเดียว3 เครื่องแล้วขอร้องเกมเนี่ย
มึงจะเสร็จหรือยังกูจะได้ไม่ต้องไปช่วยไงโอเค
จะเสร็จแล้วประมาณ 93% 94แล้วเนี่ย
โอเคกูจะได้ไม่ต้องไปช่วยนะ
95 96
เนี่ยทุกคนเนี่ยครับไมเคิลขั้นหนึ่ง
97
นี่แหละคือไมเคิลขั้นหนึ่งครับ
98 99 100
ต้องมีแมงมุมนะไมเคิลอ่ะ
ตามไม่ทันละ
ขั้นหนึ่งอ่ะ
กูมานะกูมานะ
อย่ามา
เกมอยู่ไหนวะไอ้เกม
อย่ามาเอามาหากูทำไม
โทเทมพังหมดแล้วนะไม่มีหรอกโนวงโนวันนะ
ไม่มีไม้
ไม่มีหรอกโนวนโนวันนะ
มึงไป test ดิไหนมึงไป test ดิอาจารย์เจไป test ดิ
กูพังหมดไป2 อันพี่เอกพัง2ไอ้ก็พัง1ก็ครบแล้ว
ไอ้เบนซ์มาเบนซ์
กูพังสอง
กูฉีกกูฉีกกูฉีกให้
โอเค
ไอ้เบนซ์มันเปิดประตูมันเปิดประตูเบนซ์มันเปิดประตูเบนซ์
มึงมาเซิร์ฟมึงมาเซิร์ฟมึงมาเซิร์ฟ
แป๊บนึงกูฮิวก่อนไปกูฮิวก่อนกูฮิวก่อน
มันเปิดประตูแล้ว
มันจะเซตฉากฆ่าเราอ่ะ
มันเปิดประตูมันเปิดประตูแล้ว
มึงมาเซิร์ฟนี่มึงมาเซิร์ฟดิ
มึงระวังมันโนวันนะพี่เอก
ไอ้ก็มึงเต้น slow motion ดิ
ไม่มีไอ้ยมึงพวกมึงมาอีกประตูนึงดิมาเซิร์ฟดิมึงมาดูดิมึงมาดูดิ
มันเซิร์งอยู่เหรอ
เออมันยืนหมุนตัวอยู่เนี่ยตรงเคาน์เตอร์
ไอ้ก๊อฟมึงเต้น
อย่านะอย่านะ
slow motion
ไอ้เบนซ์ไปหามึงเบนซ์ไปหามึง
มึงเต้น slow motion ดิก๊อฟ
เป็น slow motion อะไร มึงเดินท่าอะไรของมึง
นี่ไงเอาไปก่อนดิ1,000
ไอเจดูไอเจดูไอเจดู
ไอ้ก๊อฟ
เต้นแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้
กูลากมากูลากมากูลากมา
ทำแบบนี้ทำแบบนี้
ถ้ามึงเท่เกินนะ
วนลูปกูลากมาวนลูปกูลากมาวนลูปเอามันไปแล้วอินเซปชั่นมันไปแล้ว
ดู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 
เฮ้ยมึงเท่เกินไปว่ะ
เฮ้ยมันอยู่ในห้องนั้นไม่เชื่อกูเดอีกาบิน
ทำท่าไก่ดิทำท่าไก่
ไอ้เหี้ยรอบนี้ยังไงก็ตามไม่ทันอ่ะรอบเนี้ย
ไม่ทันไอ้เหี้ยยังไงก็ไม่ทันหรอก
กูจะเดินไปแบบช้า
แต่กูไปไวนะ
ๆทำไมอ่ะ
สงสารฆาตกรเขากอฟออกนะ
ไปไปไป
ไหนมึงบอกมึงจัดการเองไงตัวเนี้ย
ทำไวๆอย่างนั้นยังไงเหรอครับ ต้องกดรัวๆนะครับ
คิดยังไงกับ ที่พี่สเนปช่องบินมันเกิดขึ้นกันได้ครับนะ
ใช้คีย์บอร์ดอะไรหรอ
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะน้องๆ เฮ้ยมันเอาหัวหมามาด้วย
จานเจมันส่งคลิปโป๊มานะก็เลยเปิดในช่องเดบิว
มึง ดูเขาใส่ perk สิแล้วเขาเอามาเล่นสายคัน
<laughs> อะไรวะใส่บาร์บีคิวด้วย
กูว่า
บาร์บีคิว
อันนี้หรือเปล่าเนี่ยสุ่ม perk หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ทำ quest ปะน่าจะทำ quest แน่เลยไอ้ quest นั่นไอ้ quest ที่มันตีตอนไอ้นั่นอะ
โอ้โห 3,000 ชั่วโมง
quest ทำ quest นี่ไง
คนมาเลย 3,000เหมือน
นี่ไง perk
คนมาเลย
ชั่วโมง
แรกอะ
ว่ะ
มันใส่ perk แรกมาเห็นปะมันทำ quest มันทำ quest ไอ้เหี้ยจานเจไปแกล้งเขา
ไม่ได้แกล้ง